ชื่อไพฑูรย์ ชื่นสิริครับเป็นเจ้าของบริษัทกำเนิดทองกรุ๊ปแล้วก็พีรดาธุรกิจจำกัดครับ ที่ผมเลือกใช้ MU-X อาร์ เอส ตัวนี้ครับเพราะว่าด้วยตัวรถนะครับมันตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผมก็คือไปพบปะลูกค้าอย่างเงี้ยครับดูงานลูกน้องพาครอบครัวไปท่องเที่ยวมีกางเต็นท์บ้างมีวิ่งบ้างครับแล้วแต่โอกาสส่วนใหญ่ก็ปั่นจักรยานอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ผมชอบก็คือด้านในครับกว้างขวางมันใส่จักรยานผมได้หลายคันครับมีทั้งเสือภูเขาแล้วก็เสือหมอบครับผมอะไรฮิตช่วงนั้นก็ไปตามนั้นนะครับผมเพราะส่วนใหญ่เราจะเน้นเป็นออกกำลังกาย เมื่อก่อนเคยแข่งขันแล้วหลังๆมันไม่ไหวก็เลยไม่ได้แข่งขันที่ภูมิใจเลยก็คือผมร่วมกิจกรรมปั่นพิชิตดอยอินทนนท์ครับระยะทาง สี่สิบแปด กิโลเมตรครับไปมาด้วยกันสองครั้งแล้วครับผมและปีนี้ครับก็จะมีอีกครั้งหนึ่ง ผมกับครอบครัวครับชอบเดินทางไกลอยู่แล้วครับผมอ่าอย่างเชียงใหม่เชียงรายขึ้นดอยอย่างเงี้ยครับลงใต้ครับ เจ็ดแปดร้อย โลเงี้ยครับชอบเลยด้วยระบบความปลอดภัยของรถนะครับทำให้ผมมั่นใจในการใช้รถในการเดินทางไกลครับผมประหยัดน้ำมันตัวใหม่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าขับง่ายเบาทุกเส้นทางเลยครับผม ปกติรถคันนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับเดิมๆก็สวยอยู่แล้วสมรรถนะก็ดีอยู่แล้วแต่มันยังไม่ดีสำหรับผมผมชอบก็คืออันดับแรกผมเปลี่ยนแม็กแม็กเป็นขอบยี่สิบสองนิ้วครับของ Wake Force นะครับยางมิชลิน สองเจ็ดห้า สี่สิบ ขอบยี่สิบสองครับโช้คอัพเป็นของ Profender Tune Series ระบบเบรกข้างหน้าเป็น เอ็ม หก ของ เอ แอล เอส ข้างหลังเป็น เอส สี่ ครับผมผมมั่นใจในรถ Isuzu อยู่แล้วครับตั้งแต่เดินเข้าไปดูรถบริการดีมากครับสอบถามรายละเอียดอะไรน้องตอบได้หมดตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีเมื่อเราออกรถมาแล้วครับศูนย์บริการหลังการขายครับจะมีการโทรตามลูกค้าเป็นระยะให้เข้ามาทำการ service หลังการขายอันนี้ครับดีมากเลยครับการเราลืมศูนย์บริการมีความทันสมัยสวยสะอาดมีต้นไม้มีความร่มรื่นแล้วก็ช่างมีประสบการณ์ครับผมเมื่อรถเรามีปัญหาอะไรผมรับประกันเลยครับว่าศูนย์นี้สามารถแก้ไขให้ท่านได้ดีเลยครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับคือผู้บริหารครับผู้บริหารมีวิสัยทัศน์มีความเอาใจใส่ลูกค้าจัดกิจกรรมต่างๆตอบแทนลูกค้าซึ่งอันนี้ผมคิดว่าดีมากเลยครับผมสำหรับคนที่ไลฟ์สไตล์คล้ายๆผมนะครับไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างผมรถ MU-X คันนี้สามารถตอบโจทย์ทุกท่านได้ครับทั้งเรื่องฟังก์ชันสมรรถนะความสวยความเท่ไปไหนก็มีแต่คนมองผมแนะนำ MU-X ครับ